สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ย้อนอดีตมวยดังครับ เป็นคู่มวยที่ สุดยอดมากนะครับ ถ้าคลิปเนี่ยมาจากช่องของฝรั่งนะครับ เขาเป็นคนถ่ายไว้นะครับ คู่นี้เนี่ยฮะช่องของฝรั่งที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ก็เข้าไปติดตามช่องก็ได้มีคู่มวยในรายการวันนั้นในครบทุกคู่นะครับ แม้ถ้าเขาไม่ลงไว้นี่เราไม่มีทางได้ดูฮะ นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดคู่มวยเลยครับในอดีตครับฝ่ายแดงครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับ ต่อยกันที่เวทีมวยราชดำเนินอะฝ่ายแดงบางค้าน้อยสธนิกุลนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่มะเฟืองวีรพลฮะ ต่อยกันที่ราชดำเนินนะแต่เมื่อกี้กรรมการนี่เป็นกรรมการของเวทีมวยลุมพินีนะครับ โอ้เสียงตบมือกันเกลียวเลยครับ น่าจะเป็น เฮียแค้วครับ ขึ้นถอดมงคลบางค้าครับโอ้เสียงตบมือลั่นเวทีเลยเมื่อสักครู่ครับ ยกที่หนึ่งฮะ ฝ่ายแดงบางค้าน้อยสธนิกุลครับฝ่ายน้ำเงิน มะเฟืองวีรพลครับ ต่อยกันในรายการใหญ่เลยครับคู่นี้คู่เอกวันนั้นเป็นสามารถกับดีเซลน้อยนะครับ ก็เป็นรายการ เสด็จราชกุศลนะครับ ร่วมกันจัดของเวทีมวยลุมพินีกับราชดำเนินนะครับต่อยกันว่า24 ธันวาปี 25นะครับ คู่นี้เคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะวีรพลชนะมะเฟืองชนะมาครั้งหนึ่งที่เวทีมวยลุมพินีนะครับต่อยกัน22 มิถุนาปี 25 ปีเดียวกันไฟนี้ล้างตาแก้มือกันครับแบบมีเข็มขัดเป็นเดิมพันของบางค้าน้อยครับ ยกที่หนึ่งครับ กรรมการผู้ห้ามในของลุมพินีนะเขารวบอุ้ย ไอหมัดหินครับมะเฟืองวีรพลครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับเคยเห็นแต่ในรูป ในหนังสือ บอกว่าหมัดหนักหมัดหินนะครับ ต่อยน่ากลัวครับมีเสน่ห์มากฮะ ดูฮะ บางค้านี่ประเภทจังหวะฝีมือฮะดูเต้นไปรอบๆครับขานี่ไม่นิ่งเลยบางค้านะครับ เต้นออกข้างออกข้างไปเรื่อยฮะ มะเฟืองค้ำครับยิงด้วยซ้ายซ้ายครับ ไม่ถึงครับ โอ้โห ตื่นเต้นนะได้ดูคู่นี้นี่ถือว่าแหมเป็นบุญเหลือเกินอะ มะเฟืองชนะมาครั้งหนึ่งครับ พยายามจะยิงหมัดครับอัปเปอร์คัตครับโอ้ยบางคาลุงจะเตะสูงครับยกขาสูงเสียหลักล้มลงไปเองอะยกที่หนึ่ง มะเฟืองครับดูลีลาของมะเฟืองวีรพลครับค้ำครับ ค้ำแล้วจะจิ้มครับค้ำแล้วจะต่อยฮะ ครับโดนปลายหมัดมะเฟืองฮุกขวา ยังไม่ถึงยังไม่โดนครับ แหมบางค้าจะ แก้มือได้หรือเปล่าครับบางคนดูไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรในคลิปครับเป็นคลิปเปล่านะครับผมก็หาข้อมูลมาให้ฮะ ข้อมูลนี่จากอาจารย์สายันอุลิศนะครับแกเป็น แอดมินเพจ ย้อนอดีตมวยเก่าก็ขอบคุณมากนะเอื้อเฟื้อข้อมูลมาผมก็มาเกิดไม่ทันนะต่อยกันปี25นี่ผมยังไม่เกิดเลยครับ ผมเริ่มเข้าเวทีนี่ปี 2546 47นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ผมจะไม่เกิดแน่นอนนะต้องอาศัยข้อมูลเก่าๆครับของอาจารย์สายันครับขอบคุณมากครับ ยกที่1ฮะปลายยกแล้ว มะเฟืองนี่เดินจี้เดินทิ่มเลยครับ โอ้ นวมเล็กด้วยฮะสังเกตดูฮะ มาดูพร้อมกันอีกครั้งเนี่ยใครที่ดูแล้วนะครับ ซ้ายกับค่อมหัวไปฮะหมด1ขึ้น2ครับโอ้โห สนุกตื่นเต้นเลยครับ ช่วงพักยกนะครับหมด1ขึ้น2ดูประวัติบางค้านิดนึงฮะ ก็ เกิด23 กันยานะครับปี 2505 นะครับเกิดจริงๆในที่ระยองนะครับแต่ว่าย้ายถิ่นฐานย้ายครอบครัวมาอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ต่อยมวยตั้งแต่เล็กๆนะครับก็มีพี่ชายนี่ชื่อ พายัพลูกบางค้านะครับน้องชายก็ต่อยมวยชื่อบางค้าเล็กนะครับลูกบางค้า ก็ต่อยมาเรื่อยๆฮะกินเดิมพันเดินสายจนมาเข้าศึกวันทรงชัยนะครับแล้วก็ไฟท์ที่ชิงแชมป์ครั้งแรกเนี่ยชนะก้องธรณีนะครับพยัคฆ์อรุณอ่ะ เส้นแรกเลยเป็นแชมป์3เส้นนะครับ3รุ่นนะครับของเวทีมวยลุมพินีเส้นแรกนี่102ชิงได้จากก้องธรณีนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น บางค้าสอธนิกุลก็เนื่องจากไฟท์ที่ชนะก้องธรณีเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็1ใน3เส้นนี้ก็ได้จากมะเฟืองวีรพลเส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ รุ่น118ปอนด์ชิงได้จากมะเฟืองวีรพลคู่ชกในวันนี้นะครับ ก็เคยต่อยกันมาครั้งหนึ่งอย่างที่เรียนบอกไปนะครับ22 มิถุนา25นะครับ ประมาณนี้ดูเกมต่อครับ มะเฟืองนี่เป็นมวยจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีเกิดเนี่ยผมมีข้อมูลที่ไม่แน่ชัดนะครับก็เลยไม่อยาก จะลงไปนะครับ ใครมีข้อมูลปีเกิดแน่นอนของมะเฟืองนี่ลงให้หน่อยฮะแต่ว่าเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แน่นอนครับ ยกที่2ฮะ กรรมการผู้ห้ามมือทีนะครับกรรมการณรงค์พดุงไทยนะครับของลุมพินีนะมันเป็นศึกเหมือนร่วมกันจัดนะครับ บางค้าไม่หนีอะ มะเฟืองหมัดหนักแกบวกด้วยเลยฮะไม่หนีเยอะด้วยนะ ตั้งรับจับทางอยู่มะเฟืองนี่หมัดขวานี่แกไว้ค้ำครับ ยิงหน้ายิงท้องอ่ะจ้วงหน้าครับซ้ายซ้ายครับ นักชกที่สามารถพยัคฆ์อรุณเนี่ยเอ่ยปากว่า ต่อยมวยเนี่ยกลัวอยู่2คนครับกลัวพฤหัสโล่เงินกับมะเฟืองวีรพลคนนี้ดูว่าลีลาน่ากลัวยังไงครับแม้ถึงสามารถพยัคฆ์อรุณนี่ ยังต้องเอ่ยปากว่าเป็นนักชกที่เขากลัวนะครับ ซ้ายซ้ายมะเฟืองซ้ายซ้ายลูกเดียวครับ ทั้งต่อยทั้งอัปเปอร์คัตทั้งฮุก เตะขาไปทีมะเฟืองวีรพลครับ แม่ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยเป็นครั้งที่2นะที่ผมเคยเห็นโอ้ยอัปเปอร์คัตซ้ายยิงซ้ายย่อครับแม่มะเฟือง บางค้าครับ โดนหมัดซ้ายของมะเฟืองนี่ถึงกับทรุดนะครับแต่ว่ายังประคองตัวอยู่ได้ครับ พยายามจะบล็อกหมัดกันหมัดก่อนนะโอ้ยแทงซ้ายของมะเฟืองฮะ เตะขาสลับครับเริ่มฟื้นครับบางค้า โอ้ยอัปเปอร์คัตน่ากลัวครับโอ้ต่อยแรงมากครับมะเฟืองและนวมเล็กด้วยสมัยนั้นครับอัปเปอร์คัตไม่ถึงครับ โอ้โหเอาครับ แม่บางค้าก็โต้แข้งขวาสวยๆอะแกเตะได้แรงและเร็วอะของบางค้าเนี่ยนะฮะ มะเฟืองโอ้ยอัปเปอร์คัตซ้ายอีกแล้วครับมะเฟือง ต่อยกันกี่ครั้งผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่ข้อมูลที่ได้จากอาจารย์สายันเนี่ยอีกไฟต์หนึ่งก็คือวันที่22มิถุนาปีเดียวกันเนี่ยปี25แต่นี้มาแก้มือกัน24ธันวา25นะครับที่ผมเห็นนะ2เที่ยวเนี่ย หมดยกครับหมดยกหมด2ขึ้น3เดี๋ยวว่ากันต่อ ยกที่3ฮะ มะเฟืองนี่แชมป์แบนตัมเวทนะครับ2วิธีเลยเป็นแชมป์ของลุมพินีและราชดำเนินเลย2เส้นนะครับแชมป์แบนตัมเวทนะครับ เรียกว่าชั่วโมงนั้นนี่แบนตัมเวทนี่ขอค่าไปแต่เพียงผู้เดียวยกที่3ครับตามมันต่อครับ คู่อื่นในรายการนี่มีครบทุกคู่เลยนะครับ ช่องของฝรั่งที่ผมแสดงอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับเขาลงไว้ให้หมดเลยทุกช่องเลยนะครับ ทุกคู่เลย นะครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบยกคู่หน้าเอามาดูฉมวกเพชรกับพันมงคลแล้วกันนะครับพันมงคลฮอมหาชัยนะครับคู่หน้านะครับ ผมเคยลงคู่เอกไปแล้วนะครับสามารถกับดีเซลน้อยโอ้โหยอดถล่มทลายเลยครับล้านกว่าวิวครับทาง YouTube นะครับ ก็ มันหาดูยากครับยกที่3อะยก2นี่บางค้านี่ สุดย่อลงไปหลายจังหวะเหมือนกันนะ ต้องมาตามต่อครับยกที่3โอ้ยมาเฟืองครับ3ยกนี่ยังไงก็ดินแดงก็โอ้ย หมัดกับตีนแลกกันครับ ต่อยนี่แกต่อยทั้งตัวดูสังเกตดูครับ ดูไปพร้อมกัน <laughs> แหมถอนหายใจนิดนึงฮะมะเฟืองเลขเยอะเหมือนกันครับ2ยกจะกดเขาให้ลงแต่ยังไม่ลงครับบางค้านี่ยังเหนียวครับยังทนได้ครับ ขยับครับไม่หนีเยอะด้วยนะครับบางค้า ยืนใกล้ๆครับ คอยดึงคอยโยกนะครับคอยแหมบังตีนแล้วออกตีนขวาครับบางค้าไม่ถึงอะมะเฟืองดึงตัวออกไปได้ครับโอ้ยยิงหมัดอัปเปอร์คัตแล้วต่อยตรงไม่ถึงอีก เตะขวานี่ฉกาจฉกรรจ์แต่ว่ายังเตะมะเฟืองไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับบางค้าก็เสียวเหมือนกันนะ เตะหลุดๆหลวมๆมานี่แกต่อยคอหักแหละครับ โอ้โหขวาลูกนี้แน่นครับของบางค้า แหมบางค้านี่รู้สึกว่าจะเคยต่อยกับน้าผมด้วยนะ ต่อยกับป่าพิภพนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ป่าพิภพลูกคลองตันนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามมา บางค้าลูกนี้จับขาจะเข็นทำอะไรไม่ได้ครับยกที่3ฮะ กลางๆยกแล้ว ผ่านไป2นาที ยกนี้ มาเฟืองครับไม่ยกนี้ผ่อนลงมานะพอยก2แกได้นะครับ ต่อยสุดต่อยซึมอ่ะนะครับ โอ้โหซ้ายครับมาเฟืองก็โต้ขวาบางค้าซ้ายกับขวาแลกกันคนละที่โอ้โหขวาซ้ายคืนทันกันทุกเม็ดครับ แม่มันต่อยกันสนุกจริงๆอะมวย คนดูนี่ล้นสนามครับ มะเฟืองโอ้ย ขวาครับซ้ายคืนโอ้ย ลงนี้หมัดครับโดนก็เซถลามกันครับบางค้าโอ้โหหลังแอนครับ โอ้โห สุดยอดครับ หมดยกหมดยกหมดยกหมด3ขึ้น4โอ้โหอุตลุดไปหมดครับโอ้โห แม่ไม่ดูนี่ อย่างที่เรียนบอกครับ แหมถ้าเขาไม่ลงเราไม่ได้ดูว่ามวยอย่างนี้ครับตำนานมวยครับได้ยินเขาเล่ามาเขาเล่าว่านะครับก็ไม่เคยโอ้ยโดนตีนขวาลูกนี้กระเด็นไปติดเชือกเลยครับบางค้า เตะได้แรงครับเล่นเร็วด้วยนะโอ้โหโดนตีนเรื่อยแล้วครับโอ้ยยิงหมัดซ้ายยิงหมัดซ้ายครับ แกไม่ได้ต่อยนะครับต่อยเฉยๆนะแกต่อยทั้งตัว สำหรับบาง มะเฟืองอะ แกโอ้โหโถมเข้าไปทั้งตัวเลยต่อยอะนะครับ ถ้าถูกนี่ก็ลงถ้าไม่ถูกก็เสียหลักนะครับล้มไปเองอะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยแกต่อยหวังอย่างนั้นเลยนะครับ ต่อยให้แหลกคามือเลยดีกว่าว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับนี่มะเฟืองวีรพลครับค้ำเลยยิงท้องยิงหน้าครับโอ้ยโดนตีนกระเด็นครับ แม่แข้งมันชักยาวกว่าหมัดแล้วครับ บางค้านี่ชิงเตะก่อนเลยมะเฟืองขยับมาจะยิงซ้ายนี่แกชิงเตะขวาก่อนเลยครับตีนมันถึงก่อนนะตีนมันยาวกว่าแขนโอ้ยโดนเลยครับลูกนี้เอียงกระเท่เล่เลยครับมะเฟืองลำบากแล้วครับ ยิ่งมากยกนี่มวยหมัดก็ยังไงก็ยิ่งเสียเปรียบครับ แต่ว่ามะเฟืองนี่ขอทีเดียวครับจะลงหรือเปล่าครับ ยิงซ้ายยิงขวาหมัดเริ่มเบาครับโดนตีนของบางค้านี่แกเตะ หัวไหล่เตะแขนไปเรื่อยด้วยนะครับมะเฟืองแกไม่ค่อยบังครับสังเกตดูบังตีนขวานี่แกไม่บังเลยครับแกรอบวกอย่างเดียวครับ ซ้ายคืนครับมะเฟืองเด้งขวาตรงนี้โต้ไม่ได้ครับบางค้า1 นาทีครึ่งนะครับของยกที่4ครับ วันนั้นคู่มวยวันนั้นนี่โอ้โหสุดยอดทุกคู่ครับโอ้ยลูกนี้ ล้มแล้วลุกเร็วด้วยครับ แม่เสียหลักเตะเขาแล้วล้มไปเองแล้ววิ่งขึ้นมาลุกขึ้นมาไล่เตะเขาต่อครับโอ้โหสุดยอดเลยบางค้า วันนั้นมีเผด็จศึกจ็อกกี้นะครับบางค้าสมิงหนุ่มนะครับกับเลิงศักดิ์โอ้โหบางค้านี่ยิ่งมากยกแกยิ่งโชว์ครับโอ้โห หมัดมะเฟืองนี่ยิ่งมากยกยิ่งด้านแกเบิ้ลตีนขวาใหญ่เลยครับแม่ให้เข้าตากรรมการนะตีนขวาไม่มีติดบังเลยครับติดลำตัวอย่างเดียวครับมะเฟืองหาตัวของบางค้าไม่เจอแล้วปลายยกที่4ครับโอ้โหเตะเถิดเทิงเลยครับ ขวาแน่นแรงและเร็วด้วยนะครับ ไม่หนีฮะสังเกตดูครับของบางค้าเนี่ยนะครับแกยืนใกล้ๆเลยครับคอยดึงคอยเตะสวนนะ โอ้มะเฟืองเริ่ม แขนเขินเริ่มล้าเหมือนกันครับโอ้โหกดเลยหน้าลงหลายจังหวะนะแต่ไม่ลงอะ เตรียมตัวมาดีมากครับบางค้าไฟนี้นะครับ ยุคเดียวกันนี่เขาบอกว่าไม่ได้ต่อยอยู่คนเดียวอ่ะบางค้า ก็คือฉมวกเพชร5พลังอ่ะว่าต่อยกัน ยกที่5นะยกสุดท้ายครับ แหม มะเฟืองนี่ดีๆนี่ยก2นะที่ว่าต่อยซึมต่อยมีอาการเนี่ยบางค้าโดนไปหลายหมัดแต่ว่า 3-4 เนี่ยโดนตีนไปอ่วมเลยครับแหมยก5ออกมา บางค้าบิดเหลี่ยมมะเฟืองล้มลงไปครับดูครับดูตีนขวาของบางค้ายังเตะไม่หยุดครับเตะเป็นเครื่องจักรเลยครับเตะเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยฮะ เปี้ยงเข้าไปอีกเปี้ยงเข้าไปอีกโอ้โห 5-6 เม็ดเบิ้ลเป็นกระสอบเลยครับตอนนี้มะเฟืองหมัดด้านนะครับโอ้โหพยายามจะค้ำต่อยซ้ายได้ครับมะเฟือง ไม่แต่กดไม่ลงไปแล้วครับมวยหมัดอย่างว่ามันยิ่งมากยกพลังหมัดมันก็ยิ่งลดน้อยลงอะ จับในกันอยู่ครับพยายามจะดันออกไปต่อยครับแต่ว่าบางค้านี่ รักฉันนานๆครับ พอเข้าในแล้วขออยู่นานๆหน่อยนะครับพออยู่นอกแล้วเสียวนะครับ ดูว่าดูลีลาโอ้โหเก่งจริงๆอะมวยยุคเก่า นะครับเก่งจริงๆอะไม่ได้ว่าเวอร์อะไรอะต่อยแล้วมีเสน่ห์ครับ แล้วอาวุธมวยเนี่ย เนี่ยอาวุธมวยล้วนๆเนี่ย ตีนขวานี่เตะไม่ โอ้เตะไม่พักเลยดีกว่าครับ เด้งในครับจับรัดล่างรัดใต้ปีกครับมะเฟืองจะสอดครับ หิ้วแล้วครับบางค้าตอนนี้ <laughs> รักฉันนานๆแล้วอยู่ในแล้วมันอุ่นใจครับตีไปเรื่อยครับซอยกรรมการก็ไม่ห้ามเลยนะปล่อยตีโอ้ยลูกนี้หันหลังหันข้างโอ้ แม่มะเฟืองลูกนี้กระตกเหลี่ยมบางค้านี่ล้มไปคาเข่าเลยครับแต่ว่ามันเกมมันขาดนะครับ แม่ถ้ามาชิงดำชิงดำในลูกนี้ลูกเดียวเลิกเลยนะ แม่บางค้าพยายามจะคุมเกมคุมรูปนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์นะของบางค้านะครับโอ้ยซ้ายครับโดนปลายหมัดซ้ายทิ้งไม่ถึงอีกมะเฟืองค้ำยิงหมัดค้อมหัวไปอีกโอ้ย แม่ ปลายยกแล้วฮะปีเร่งกองและรัวแล้วครับ คู่อื่นในรายการเนี่ยมีทั้งหมดนะครับมีทุกคู่นะครับก็เดี๋ยวจะลงให้นะครับ ก็เป็นมีคู่ที่น่าสนใจกันลั่นกรุงเกียรติเกรียงไกรกับบุญนำสจารุณีครับ สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับจอมโวเชิญยิ้มนะครับก็เดี๋ยว แล้วก็มีฉมวกเพชรนะครับกับพันมงคลเผด็จศึกกับจ็อกกี้สมิงหนุ่มกับเลิงศักดิ์นะครับก็จะลงให้ครบทุกคู่นะครับโอ้โหยังเตะไม่หยุดเลยครับปลายยกเบิ้ลตีนครับโอ้โหหมัด ไม่หนีนะครับคุณต่อยผมเตะว่างั้นนะครับหมัดกับตีนครับมะเฟืองวิ่งวิ่งวิ่งค้ำจะต่อยให้ได้ครับโอ้โหเสน่ห์จริงๆไม่มีแตะนวมยอมครับ สายซ้ายครับ แตะนวมเลิกพอแล้วเพื่อนไม่มีระฆังไม่หยุดผมก็ไม่หยุดต่อยคุณเหมือนกันนะนี่คือมวยในยุคนั้นนะครับหมดยกที่5ยกสุดท้ายครับโอ้โห ต้องตบมือเลยครับมวยอย่างนี้นะครับ